จะรู้สึกว่าเจ็บปวดจังเลย เจ็บแปรบขึ้นมาทันทีครูที่เคยเป็นครูที่เข้าใจลูกนะจุดจุดนั้นเคยเป็นมาก่อน ครูที่เข้าใจค่ะ มาอยู่ๆแล้วมันเจ็บแปรบขึ้นมาทันทีเลยนะเคยเป็นมาก่อนแต่พอมาตื่นรู้กฎจักรวาล เนะคะ ใครจะอะไรมันก็เป็นเรื่องปกติลูกมันคือครูดี้ถามว่าครูดี้เจอไหมเจอ มันเป็นทางผ่านของคนสำเร็จนะลูกนะเออ ใจไหม พี่หมีมามันเป็นทางผ่านของคนสำเร็จที่จะต้องมีอะไรบ้างเราก็ต้องบางครั้งเราก็ต้องอุทิศตัวเราให้กับแบบว่าให้กับแบบว่าสังคมบ้างให้เขาได้แทะได้เล็มบ้างแบบว่าให้เขาได้จิกได้กัดบ้างอะไรบ้าง เออ เราก็ต้องทำตัวให้เป็นสาธารณะบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อประโยชน์ของคนอื่นเขา คือเขาจะได้แบบว่าโอเค ปากเขาจะได้อยู่แบบไม่ว่าง บ้างอะไรบ้าง ก็อยากใครอยากทำอะไรก็ทำไปไง เขาทำอะไรกับเรานั่นน่ะกรรมของเขาลูกนั่นคือกรรมเขาจำไว้ แต่เมื่อไหร่ที่เราตอบโต้กลับไปนั่นแหละกรรมเราแล้วนะกรรมเราแล้วนะ สายเด็กต้องรู้นะ เมื่อก่อนกูดี้นะตอนที่ยังไม่ตื่นรู้กฎจักรวาลแรงดูดนะคะกูด่ายับกูตอบโต้กลับโอ้ เอากันแหละเออมึงเจอกูมึงเจอกู ผ่านไปสามเดือนกูยังไม่หายโกรธเลยกูทุกข์นะไอคนที่เขาว่าเรานี่มันนอนหลับสบายไปตั้งนานแล้วเรายังทุกข์เลยรู้สึกเจ็บเจ็บแปรบเจ็บแปรบเจ็บแปรบ เออ